สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูอุปสรรคนะครับ ในการทำกล้วยหอมทองนะครับผม ลมแรงมากนะครับ หัก โอ้ย เรียบร้อยเลยครับนี่ หักหมดแล้วครับ นี่คืออุปสรรคนะครับ ในการทำกล้วยหอมทองนะครับ ดูครับนี่ ตกเครือแล้วนะครับ ก็ยังหักนะครับผม กล้วยพวกนี้เขาจะไม่มีใยนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าหักนี่ก็คือหักขาดเลยนะครับผม หักขาดเลยนะครับ ดูครับผม โอ้ เสียหายหลายต้นเลยนะครับนี่ นี่ก็หักนะครับ ดูครับผมนี่ กล้องก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกครับผม นี่แหละครับคืออุปสรรคของคนทำกล้วยนะครับ หักล้มลง ดูครับนี่ อืม หักนะครับ หักหลายต้นแล้วนะครับผม อืม โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ หักแล้วก็ ถือว่า ปลูกใหม่นะครับผม เดี๋ยวต้องขุดเอาหน่อมาปลูกใหม่นะครับผม ต้นไหนที่เราไม่ได้ค้ำนี่หักแทบทุกต้นเลยครับ โอ้โห ลมก็แรงน่าดูเลยครับ โอ้ นี่ก็หักนะครับผม โอ้ เสียดายครับ มีต้นใหญ่ๆนะครับ หักนี่ ดูครับ สังเกตดูนะครับผม ใยเขาจะไม่ค่อย เหนียวนะครับ ถ้าหักก็คือหักขาดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่ก็ต้นใหญ่นะครับ หักไปอีกละ อีกหนึ่งต้นนะครับนี่ โอ้ ต้นนี้น่าจะยังไม่ตกเครือนะครับ แต่หักหมดแล้วครับผม โอ้ ไม่เป็นไรครับ โอ้ จะออกเครือแล้วครับ ดันหักก่อน โอ้ นี่แหละครับ คนที่ทำกล้วยก็ต้องทำใจนะครับผม จะค้ำยังไงก็ไม่อยู่ครับ ลมแรงมากครับผม หักหมดเลยครับ โอ้ ถ้าไม่หักก็เอ็นหมดแล้วครับนี่ นี่ก็เอ็นหมดแล้วนะครับ ต้นกล้วยเสียทรง หักล้ม หมดเลยครับนี่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านี่เป็นตอสองนะครับผม นี่ก็คือเป็นบทเรียนนะครับผม ไม่เป็นไร ส่วนฝั่งนี้นะครับ ตัวที่เราปลูกใหม่ นี่ครับ ก็ยังเป็นต้นต้นยังไม่สูงนะครับผม แนะนำเลยนะครับ ถ้าทางภาคอีสาน ถ้าต้นกล้วยเราปลูกไว้เป็นตอสองหรือยังไงนะครับผมควรขนาดไม้ค้ำนะครับนี่ดูครับนี่ ไม้ค้ำก็ยังหักนะครับนี่ นี่ใกล้จะได้ตัดแล้วนะครับนี่ยังหักละโอ้ยต้องคำนวณเวลาปลูกใหม่ครับผมถ้าคำนวณปลูกเวลาปลูกผิดเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมปลูกประมาณเมษาน่าจะพอดีนะครับผม น่าจะลมไม่แรงเหมือนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ครับลมแรงมากเลยนะครับผมนี่ อากาศหนาวแล้วก็ลมแรงนะครับ ต้นกล้วยเราหักโอ้เสียดายนะครับ นี่คือมีไม้ค้ำนะครับถึงอยู่นี่ เป็นบางต้นนะครับ บางต้นก็ไม่อยู่บางต้นก็อยู่นะครับนี่ครับเครือใหญ่ๆนะครับผมหรือว่าเขาจะทนได้นานแค่ไหนนะครับ กล้วยก็กำลังจะได้ตัดแล้วนะครับผมดูโอ้อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับ ลมหนาวมา นี่มาจัดเลยนะครับ ฝน หักระเนระนาดเลยนะครับ อยู่ไม่อยู่นะครับผม นี่ก็ใกล้จะได้ตัดแล้วนะครับ จะอยู่ไหมครับนี่แต่กล้วยโอ้โหไม้แข็งอยู่นะครับนี่อย่างตึงเลยนะครับนี่ ถ้าไม่หยุดลมนี่โอ้โหงานเข้าเลยนะครับพยายามหาไม้ค้ำก็ไม่อยู่นะครับลมมาไม่ใช่ทับโอ้นี่คือทับต้นกล้วยนะครับ ต้องตัดออกแล้วนี่ หักหมดเลยนะครับโอ้หน้าหนาวครับโหดร้ายมากเลยครับผมอันนี้ปลูกแซมใหม่นะครับ ปลูกแซมให้เขาขึ้นมาใหม่ มาดูต้นเล็กนะครับผม ต้นเล็กของเราก็ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าต้นเขายังต่ำนะครับ อืม ต้นก็ยังต่ำอยู่นะครับ จะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเป็นต้นสูงนี่เรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับคือปัญหาและอุปสรรคของการทำกล้วยหอมทองนะครับผม ใบแตก ครับ ดูครับพี่น้อง ใบแตกนะครับ ลมก็แรงเกินเลยครับผม ลมเลยแรงมากนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย ลมเนี่ยพัดแรงมากเลยนะครับ ดู ก็ฝาก ขอบคุณนะครับทุกการรับชม ฝากขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ทางภาคอีสานของเรานะครับผม ช่วงนี้ก็ลมหนักเลยนะครับลมแรงมากครับผมนี่ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผม ให้คิมถิ่นอีสานนะครับเรื่องราวสาระความรู้ของกล้วยหอมทองนะครับ นี่ก็ยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับก็ปล่อยไปตาม ธรรมชาตินะครับผม หักแล้วก็ปลูกใหม่ครับ <laughs> แค่นั้นแหละครับผมเพราะว่า มันอย่างนี้แล้วเนาะมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม ค้ำก็ยังต้นค้ำก็ยังเอาไม่อยู่นะครับบางต้นก็อยู่บางต้นก็ไม่อยู่นะครับผม อ่ะ ส่วนนี้ก็ปลูกใหม่ก็กำลังสวยเลยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ ก็ขอสวัสดีนะครับ